กล่องก็บ่ได้เอามาพี่น้องครับ เตรียมตัวสิไปเฮ็ดงาน โอ้ มี โอ้ พ่อใหญ่ตายเฮา สีดำ ดำดี สีบ่ตก จักบาทพอ ดำดี สีบ่ตก จักบาทพอ สายเนื้อ 1500 เนาะ
8500
โอ้ อุ้ย เอา 1500 ใหญ่เด้อพ่อใหญ่ตาย มีอีกตัว มีแม่ลูก ลูกแม่บ่ บ่ได้เอามาเนาะนี่เนาะ บ่มีเนาะ บ่ได้เอามาเด้อ พ่อ ของพ่อตาย ไปใส่เลยเฮ้ย เอาขึ้นรถนะ โอ้ มุ่นมีปุ๋ยเลยมื้อนี้เนาะ มุ่นมีปุ๋ยเลยมื้อนี้ บ่คือเลยมื้อนี้ เอา จักสิเฮ็ดแนวไหนพี่น้องว่าติล่ะ เอา ตัวผู้เด้อ หมื่นก็บ่จักแพง เอาใส่เบอร์ให้ เด้ เบอร์กันเนาะ เบอร์มา มีเบอร์บ่ ใส่มา 081
065
ฮะ
081 065
081 065
0477
0477 อยากได้ ผู้ใดอยากได้งัวราคาประหยัดนี่ โทรหาพ่อตายเด้อ พุ่น ลูกชายเพิ่นอยู่พุ่น เสือลายพุ่น รถบักใหญ่เลย บ่ว่าจะเป็นยโสธร เพิ่นสิไปแค่ยโส เอาขึ้นรถให้พอมันไวแล้วว่า เปียกไหมล่ะ จืนแจ๊ะ ได้หลายบ่มื้อนี้
ได้งัวสี่ห้าตัว งัวน้อยแฮง
เออ พุ่น พ่อใหญ่ผ้าก็มา พ่อใหญ่ผ้า ทีมงานไอ้สั่งปีก็มา เอ้า แซมก็มานี่วะ เอ้า พี่น้องครับ เออ ยังมาเลยพี่น้องเนี่ย ผมสิพยายามถ่ายบรรยากาศ เพราะว่าเบิ่ง โอ้ย จมเลย โอ้ พ่อ ตัวงามเนาะเว้ย อ้าว โอ้ <laughs> เอา ตัวงาม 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 ทีมงาน ผมย่างมาแต่พูดพี่น้องครับ เอารถจอดให้หมด ได้ตัวจู
คนละสี่ตัว
สี่ตัว <laughs> สิขายจักบาท เอา ทีมงานมัน 10 บาทเท่านี้ เท่าไหร่
ขาย 20,000
อยากได้ 20,000 บ่ เอา อยากได้ 20,000 เอา ทีมงานอยากได้ 20,000 แม่ลูก ลูกผู้ ลูกผู้ได้อพี่น้องครับ ลูกผู้ โทรเองนะ อย่าโทรหาช่องโชคดีเด้ ผมบ่รับสายเด้ ผมปัดทิ้งเลยเด้ ผมย้านคอลเซ็นเตอร์
อย่า อย่า
อย่า อย่า อยู่ดีๆ ไลฟ์สดอยู่ <laughs> เอ้า โอ้ลูกละงามอยู่เนาะอ้ายเนาะ ลูกงามอยู่เด้อพี่น้องครับลูก เห็นนมแม่อยู่เนี่ยคือสิหิวนมมาในเช้าน่ะเอา สองหลอดได้บ่ สองหลอดได้บ่
รอดได้อยู่
หลอดได้อยู่เนาะ
ตื่นหยังล่ะเดี๋ยว
หลอดหลายไปได้หลอดหลายไปได้ เอา19เอาใส่เบอร์มาเร็วใส่เบอร์มา 061 075 บอกนั่งที่ไหนจะบอกสิ
3858
เอามาอีกรอบนึง
0610733858
เอาฟังเต็มหูได้ไหม <laughs> เออ19แล้วขายเราเอามันตื่นนะ <laughs> ลูกมันงามอยู่พี่น้องครับ แซม <laughs> เนี่ย ไม่ยังไรแซมเนี่ยเป็นอย่างตอนนี้คือใส่บวงไง เอา <laughs> ของแท้เลยเว้ยของแท้เลยเอาของแท้เลย บ่ทันวะ เป็นอย่างไรเฮ้ย มันดื้อป่ะ โอ้ ไป โอ้มุนดิปุ๋ยเด้อพี่น้อง ใส่ล่ะ เอามาเลย
มันกับของห่าง
เอามา เอามาเป็นยังไงเอา พอได้คลิปหนึ่งผมสิเฮ็ดงานเพื่อนกันน่ะ จักบาทตัวจักบาทตัวผู้
คู่นี้เปิดไป3,500
สองตัว
13,500
สองตัวบ่ ตัวละ6,000กว่า ทีมงานโพ่นไส้ อยู่ข้างๆทีมราศีสไลด์ <laughs> โอ้ยเอาพี่น้องมุนดีปุยเด้อพี่น้องเอา6,000กว่ามีหยังก็บอกพี่น้องแจ้งข่าวเด้อมันมีตลาดนัดอยู่วังหินเด้อครับ เปิดเขาตอนแรกวันพุธ ออกวันพฤหัส กลับมาเปิดงานของหอยโหมดเด้อปลาโมดส่งเข้าประกวดแล้วทีมงานหอยเป้ เอา มีหยังมาก็แจ้งกันนะ ลองไปขายบางพี่น้องช่วยกันนะ ช่วยกันนะพี่น้องครับ ต้น6,000กว่าบาทเนาะ
ครับ ต่อรองได้อีก
ใส่เบอร์มาอีกใส่เบอร์มาทีละ
0833
833
645
645
091
091 พ่นไส้ ง่วงงามบ่ได้มาหน่อยเนาะ
ครับ
อย่ามาเด้อมันเจ็บคิง แม่นบ่ โอ้ยระวังเสาเด้อไอ้เนาะลูกพี่ระวังเสาเด้อ โอ้ยตาเหลือก แม่กับลูกบ่ เท่าใดไอ้ เอาไปส่งเขาบ่ขายอะไรไปไหน ฮะ 16,000บ่เอา โอ้แม่ลูกแม่16,000เอาไป เอา นี่ก็คักอยู่ในเราคักอยู่ในห้อย เอาทายกัน เอาหมดเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานผมไปเนี่ยไปอีกจังบ่ จักบาท
แม่สาวไปขายใน 6,000 นี่
6,000 บ่
แม่น
เฮาไลฟ์สดทางอีกช่องหนึ่งอยู่ เอา 6,000 เด้อ มื้อนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องครับ ตลาด 6,000 เนาะ
ติดหูเนี่ย
หูยังซำใบตาลบ่ 6,000 กว่า
สมราคามันละ
เอา ก็ผู้ใดบ่ตีนะ เอา ผู้ใดบ่ตีก็เอาไว้เด้อ 6,000 เด้อพี่น้องครับ ทีมงานราศีสไลด์ 6,000 ทีมงานราศีสไลด์ ต้นนั้นเขาขายเลย ต้นอยู่เนี่ย
เขาจะไปลงโทษนะ
<laughs> มาโทรหาเอาที่น่ะ ผมกับพี่น้องอย่าโทรหาเจ้าของโชคดีเด้ ผมบ่รับสายเด้ มาเป็นร้อยสายนะ ผมก็เลยว่าโทรหาเจ้าของงัวเอาน่ะ ต้องออกตัวก่อนนะ บางเทื่อลูกค้าผุย ลูกค้างัวเนี่ยโทรมา มุนมีที่แหลกเลย เปลี่ยนเบอร์แล้ว อย่าโทรหาโชคดีเด้อพี่น้องครับ เท่าไหร่เฮ้ย
6,000
16,000 เนาะ เอาเบอร์มาใส่เร็ว
085
085
679
679
9348
9348 โทรมา 6,500 ตัวแม่เด้อพี่น้องครับ งามอยู่ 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 มันเป็นไงนี่ เฮาบางเทื่อกับรับ